ประชุมนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้ ประเด็นก็คือ ทำไมอ่ะ เราเจ็บปวดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า จากคำพิพากษาเนี่ย ว่าเราจะมีโอกาสคัดค้านตั้งหลายครั้งแล้วเราไม่คัดค้าน
ครับ
เจ็บปวดไม่พออีกเหรอ เสียค่าโง่เป็นปราสาทพระวิหารไปหลังหนึ่งไม่พอ จะต้องเสียค่าโง่อีกครั้งเหรอ
อืม
คราวนี้นอกจากไม่คัดค้านแล้วไปเขียนยอมรับไว้ด้วยเนี่ย
ครับ
ผมก็ถามกระทรวงต่างประเทศเขาบอกว่า ทำไม คือคือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยด้วยความเคารพนะผมก็เคารพ พวกท่านหลายๆท่านเนี่ยทุกคนนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกลำบากใจมากที่ ต้องนำมาเล่าให้ฟังอ่ะแต่ถ้าผมไม่เล่าให้ฟังในที่สาธารณะแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะมีหน้าตาเป็นคนไทยไปทำไม
ที่เราไปยอมรับใน เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และอีกครั้งใน ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และอีกครั้งในการรับรองของสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่กระทรวงการต่างประเทศบอกว่า ถ้าเรื่อง ปราสาทพระวิหารหรือหรือพื้นที่โดยรอบขึ้นสู่ศาลโลกอีกครั้งเนี่ยเราจะเสียเปรียบเพราะเราไปยอมรับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนถึงสามครั้ง
คือ คือมันอย่างนี้ครับเดี๋ยวต้องให้อาจารย์สมปองวินิจฉัยนะครับคือว่า
ครับ นะครับ
ผมจะเรียนข้อเท็จจริงให้ฟัง ว่าผมก็ถามบอกว่า ก่อนจะลงนามใน เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยกระทรวงต่างประเทศไม่คิดเลยเหรอ ว่าไปเขียนคำว่าแผนที่ไว้
อืม
ผมต้องขออนุญาตนะ
ได้ครับ
กระทรวงต่างประเทศก็บอกว่า ตอนเริ่มทำ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย
อืม
ความต้องการคือต้องการทำให้เขตแดนเนี่ยให้ชัดเจนเหมือนที่ทำกับมาเลเซียลาวและพม่า
อืม
แล้วก็คิดอยู่นานว่า จะเขียนแผนที่ ถึงแผนที่ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ไว้
อืม
ใน เอ็ม โอ ยู นี้หรือไม่
ครับ
ก่อนอื่นผมถามเขาบอกว่าอันนี้มันคือแผนที่สิบเอ็ดระวางใช่ไหมเขาก็ยืนยันว่าใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ยืนยันว่าใช่อืม
เขาคิดอยู่นาน ในที่สุดก็ยอมยอมเขียน เพราะคิดว่าไม่เสียเปรียบ คือเขาบอกอย่างนี้ครับว่า ทีแรกเนี่ยจะไม่เขียน แต่กัมพูชาไม่ยอม แล้วเขาก็ในที่สุดก็ยอม
อืม
เพราะคิดว่าไม่เสียเปรียบ เพราะว่า เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ แผนที่นั้นเล็กกว่าสนธิสัญญา และ
อ๋อ
ต้องพิจารณารวมกันทั้งหมดทั้งแผนที่ทั้งสนธิสัญญาทั้งเหตุการณ์อื่นประกอบ
อืม
ไม่ได้แปลว่าเขียนยอมรับแผนที่ไว้เนี่ยจะต้องทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนที่
อ่าฮะ
อันนี้เหตุผลที่เขาชี้แจงซึ่งผมก็ว่ารับฟังได้นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า อันนี้เป็นประเด็นที่ที่ผม ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่าในขณะนั้นเนี่ยทางกัมพูชา ขู่ บอกว่าถ้าเจรจาทำ เอ็ม โอ ยู ไม่สำเร็จภายในระยะเวลาหกเดือนเนี่ยจะนำเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
นะฮะ ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันยังไงกันผมฟังดูแล้วผมงงอ่ะคือว่า ก็ก็ในศาลโลกเนี่ยท่านก็พร่ำพูดแล้วอีกว่า แผนที่เนี่ยทำเราเสีย แล้วท่านก็กลัวที่จะเรื่องขึ้นสู่ศาลโลก
อืม
และคราวนี้พอท่านกลัวว่าเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกเนี่ยท่านก็เลยยอมเขียนยอมรับแผนที่อีกครั้งหนึ่ง มันฟังแล้วมันดูแปลกๆนะฮะแต่ผมคงไม่ได้พูดอย่างนี้นะฮะก็ต้องสุภาพกับท่านนะฮะ
ครับ
ก็ แล้วผมก็บอกว่า ไอ้ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยจริงๆมันมีอะไรที่ระยะหลังเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากนั้นเยอะ ก็คือ เราจะจัดทำสำรวจหลักเขตแดนที่มีการปักไว้แล้วเจ็ดสิบสามหลักก่อน แต่ว่าในบริเวณพระวิหารเนี่ย ยังไม่ได้ปักหลักเขตแดนนะฮะ แต่ว่าในที่สุดเนี่ย ก็กลายมาเป็นจะสำรวจที่บริเวณพระวิหารก่อนหลังจากเกิดกรณีพิพาทในปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบเนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
ผมก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมไปเปลี่ยนแปลงหลักการอย่างนั้นล่ะ เราก็ เอาให้พบเจ็ดสิบสามหลักก่อนแล้วค่อยมาว่ากันตรงนี้ไม่ดีกว่าหรือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบนะฮะ เขาก็บอกอย่างนี้ครับบอกว่าการไปสำรวจตรงพระวิหารไว้ก่อนนั้นเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายไทย เพราะว่า จะได้เป็นการเตรียมการเผื่อต้องขึ้นสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่ง จึงต้องเร่งรัดกรอบ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ๋อ
คือ โดยสรุปก็คือ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เชื่อว่า หรือ พูดให้เราเชื่อว่า ภายในไม่ช้าไม่นานนี้และอาจจะเร็วกว่าที่ทุกคนคิดเนี่ย
อืม
กัมพูชาจะต้องนำเรื่องเขตแดนบริเวณพระวิหารเนี่ยกลับคืนสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
โดยกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้บอกเลยว่า เราไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วประการหนึ่ง สองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เรื่อง ทวิภาคีจะแปลเป็นพหุภาคีนะฮะ ซึ่ง ในเรื่องนี้เนี่ยทางกรรมาธิการของเราก็ได้เชิญทางนักวิชาการ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองอีกหลายท่านมาชี้แจงหลายท่านก็เห็นตรงกันนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ท่านอาจารย์สมปองเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่น่าคิดอยู่ประการหนึ่งก็คือ ซึ่งผมยังไม่มีเอกสารนะฮะ แล้วก็เมื่อมาพูดอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะได้มีหรือเปล่า ก็คือว่า มันเคยมีมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยห้า
อืม
ว่าประเทศไทยไม่ยอมรับแผนที่ Annex หนึ่ง
ครับ
อันนี้ นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นเนี่ย
อืม
ก็ได้ มีการหารือกันในสภาความมั่นคงแห่งชาติ และในที่สุดก็ได้นำเรื่องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง เกิดมติคณะรัฐมนตรีขึ้นมาครั้งหนึ่ง ให้ ยอมรับแผนที่แต่เป็นมติที่ ให้ยอมรับแผนที่โดยการปรับเข้ากับกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
นะฮะเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะ ซึ่งก็คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นมีการกลับหลักคณะรัฐมนตรีของปี สองพันห้าร้อยห้า
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็น สำคัญประการหนึ่งนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องแสวงหาความจริงต่อไปว่ามติครม. สองพันห้าร้อยห้า ที่ไม่ยอมรับแผนที่นั้นคือครั้งไหน มติครม.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่กลับมายอมรับแผนที่เท่าที่ไม่ขัดกับหลักกฎหมายระหว่างประเทศนั้น
อืม
คือครั้งไหน
ครับ
อย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือโดยโดยสรุปที่ว่าสาเหตุที่ ไปเขียนไว้ใน เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งก็เป็นการยืนยันอยู่อย่างหนึ่งว่า กระทรวงการต่างประเทศรู้มาโดยตลอด
ครับ
รัฐบาลในขณะนั้นคณะท่านนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัย
อืม
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รู้มาโดยตลอดว่า จะมีการเขียน เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับกัมพูชา ให้มีการยอมรับแผนที่ แต่ คงจะเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ว่า ถึงเขียนไว้ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่เสียเปรียบ
อืม
เพราะว่าเขียนไว้ว่ายอมรับแผนที่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นไปตามแผนที่ แผนที่ต้องขึ้นกับสนธิสัญญาและต้องดูเรื่องอื่นๆประกอบด้วย แต่ ผมคิดอีกอย่างหนึ่ง คือผมคิดว่า เจ็บครั้งเดียวมันน่าจะพอนะ
ครับ
เสียค่าโง่ไปครั้งเดียวมันน่าจะพอนะไม่น่าจะไปทำอะไรให้เกิดความเสี่ยง ที่จะเสียค่าโง่เสียดินแดนอีกครั้งหนึ่งหรือเมื่อสักครู่นี้คุยกับท่านอาจารย์สมปองเนี่ยนะฮะ ถ้าจะเขียนอย่างนั้นเนี่ย มันก็ควรจะเพิ่มเติมข้อความว่า เท่าที่ไม่ขัดกับสนธิสัญญา
อืม
เรื่องสารปันน้ำ หรือถ้าจะให้ชัดเจนไปเลยก็คือว่า ยอมรับแผนที่หมด ยกเว้น Annex หนึ่ง ภาคผนวกหนึ่งเพราะว่า เราเองก็ได้ตั้งข้อสงวนกับนานาชาติไปไม่ใช่หรือว่าเราไม่ยอมรับคำพิพากษาศาลโลกปี สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
แต่เราจำเป็นที่จะต้องเป็นคนดีของนานาชาติก็ต้องคืนให้เขาไป หรือว่ายกอธิปไตยให้เขาไปแต่เรายังคงสงวนไว้มันจะมีเวลาหรือไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรอะแต่ว่า ไอการที่เราจู่ๆเนี่ยเราไปเขียนไว้ใน เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม
อืม
ซึ่งเป็น ต้นกำเนิดของ ที โอ อาร์ ปี สี่หก
ครับ
เป็นต้นกำเนิดของกรอบ ยี่สิบแปด ตุลา ห้าหนึ่ง และจะเป็นต้นกำเนิดของการรับรองบันทึกความเข้าใจ
ในอนาคต
ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีกรณีพิพาทระหว่างประเทศเป็นพหุภาคีขึ้นมาจริงๆเนี่ย ไอ้ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไอ้ ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยมันก็จะมาตอกย้ำความเจ็บปวดของเราอีกครั้งหนึ่งได้ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราจะสู้ได้อะ
ครับ
เราอาจจะสู้ได้อะแต่แล้วมันเรื่องอะไรอะเราต้องไปมัดมือให้
อืม
ต่อให้เขาอีกอะ
ซึ่งตรงนี้การไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนในในปีสี่สามครั้งหนึ่งในปีสี่หกแล้วก็ในสภาเมื่อปีห้าหนึ่งเรามีวิธีเยียวยาหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่